สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่น่าสนใจมากฉบับหนึ่งนะครับ เป็นคู่มือการประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาประถมวัย ฉบับล่าสุดเลย มกราคม 67 จากสมศหรือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคู่มือที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับวงการศึกษาประถมวัย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันดูนะครับว่าไอการประเมินคุณภาพจากภายนอกเนี่ยสำหรับโรงเรียนเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็ก มันคืออะไรกันแน่ หลักการเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกับคุณภาพการศึกษาภาพรวมยังไงบ้าง
ค่ะ คือจริง ๆ การประกันคุณภาพภายนอกหรือ EQA เนี่ยนะคะ มันเป็นนกลไกตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะ ตามพรบการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งสมศก็มีบทบาทตรงนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ปี 2544 นู่นแน่ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าสถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพตัวเองอยู่เรื่อย ๆ นะคะ
ครับผม งั้นเรามาเข้าประเด็นหลักกันเลย การประเมินภายนอกที่ว่าเนี่ยครับ สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ก็คือเป็นกระบวนการที่สมศ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานภายนอกอื่น ๆ ที่สมศรับรองนะคะ เขาจะเข้ามาประเมิน เข้ามาดูแล้วก็ติดตามเรื่องคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาประถมวัย
อ๋อ คือมีคนนอกเข้ามาดู
ใช่ค่ะ แล้วตามกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าต้องประเมินทุกที่อย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุก 5 ปี แล้วผลที่ได้เนี่ยนะคะ ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะด้วย จุดประสงค์หลักๆ ก็คือ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาคุณภาพอะค่ะ
โอ้โห ต้องนำทุก 5 ปีแล้วก็ต้องเปิดเผยผลด้วย อันนี้น่าสนใจนะครับ แสดงว่าเป้าหมายหลักๆ คือการกระตุ้นให้พัฒนาไม่ใช่แค่จับผิดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการส่งเสริม กระตุ้นให้สถานศึกษาพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นการให้ข้อมูลป้อนกลับ ให้feedback เพื่อการปรับปรุงจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วมันต่างจากการประเมินภายในที่ปกติทางโรงเรียนหรือสถานศึกษาเขาทำกันเองอยู่แล้วยังไงบ้างครับ
จริง ๆ แล้วมันเชื่อมกันนะคะ เชื่อมกันอย่างใกล้ชิดเลย การประกันคุณภาพภายในหรือ IQA Internal Quality Assurance เนี่ย เป็นสิ่งที่สถานศึกษาต้องทำเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการตามปกติเลยค่ะ ต้องดูทั้งปัจจัยนำเข้า กระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์ แล้วก็ต้องทำรายงานประเมินตนเองออกมา ที่เราเรียกกันว่า SAR Self Assessment Report อะค่ะ
อ๋อ SAR นี่เองที่ได้ยินกันบ่อยๆ แปลว่ารายงาน SAR นี่คือข้อมูลตั้งต้นสำคัญหรือสิครับ
ใช่ค่ะค่ะ ตัว SAR นี่สำคัญมาก
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า SAR อาจจะยังไม่ได้สะท้อนภาพทั้งหมด การประเมินภายนอกจะเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ คือ EQA หรือการประเมินภายนอกเนี่ยไม่ได้ดูแค่ SAR เท่านั้นนะคะ ถึงแม้ SAR จะเป็นข้อมูลสำคัญ แต่ผู้ประเมินจากภายนอกเนี่ยเขาจะลงพื้นที่จริงค่ะ ไปดูสภาพจริง ไปสัมภาษณ์ สังเกตการณ์แล้วก็หาหลักฐานเชิงประจักษ์อื่น ๆ ประกอบด้วย ที่เขาเรียกว่าร่องรอยนะคะ เพื่อยืนยันข้อมูลใน SAR แล้วก็ดูภาพรวมอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในรายงานด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ จะเน้นดูที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กเป็นสำคัญเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้เชื่อแค่กระดาษ แต่ลงไปดูหน้างานจริง ๆ ว่าทำได้จริงตามนั้นไหม ทีนี้สมศเขาใช้เกณฑ์อะไรในการประเมินสถานศึกษาปฐมวัยบ้างครับ มีมาตรฐานอะไรหลักๆ บ้าง
หลักๆ จะมี 3 มาตรฐานค่ะ รวมๆ แล้วก็ 18 ตัวชี้วัดนะคะ มาตรฐานแรกอันนี้สำคัญสุดเลย คือผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย มี 5 ตัวชี้วัดค่ะ อันนี้คือหัวใจเลย ดูพัฒนาการเด็กครบทุกด้าน ร่างกายสติปัญญา ภาษา อารมณ์ จิตใจ สังคม คุณธรรม จริยธรรม คือเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางเลยค่ะ
ครับ การเน้นผลลัพธ์ที่ตัวเด็กนี้สำคัญมากจริง ๆ แล้วอีก 2 มาตรฐานล่ะครับ
มาตรฐานที่ 2 คือการบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย อันนี้ตัวชี้วัดจะเยอะหน่อยมี 10 ตัวชี้วัดค่ะ มันจะครอบคลุมเรื่องการบริหารทั้งหมดเลย ตั้งแต่เรื่องวิสัยทัศน์พันธกิจกลยุทธ์ ภาวะผู้นำครู การพัฒนาบุคลากร สภาพแวดล้อมทางกายภาพ ความปลอดภัย รวมไปถึงเรื่องสวัสดิการการดูแลเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็เครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองชุมชน ประมาณนี้ค่ะ
โห อันนี้ละเอียดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนมาตรฐานที่ 3 คือการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อันนี้มี 3 ตัวชี้วัดค่ะ จะเน้นดูเรื่องหลักสูตรว่าเหมาะสมกับพัฒนาการเด็กไหม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วก็การประเมินพัฒนาการเด็กที่ทำอย่างเป็นระบบค่ะ
ฟังดูครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ โดยเฉพาะมาตรฐานที่ 2 เรื่องการบริหารจัดการนี่ 10 ตัวชี้วัดเลย การจะหาร่องรอยหรือหลักฐานมายืนยันนี่ ในทางปฏิบัติคงต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อ อาจจะดูเยอะนะคะ แต่หลักการสำคัญที่สสส เน้นย้ำคือ ให้ดูจากสิ่งที่สถานศึกษาทำอยู่เป็นปกติในปัจจุบันค่ะ ไม่ต้องไปสร้างเอกสารใหม่ หรือจัดฉากอะไรเพื่อการประเมินโดยเฉพาะเลย ผู้ประเมินจะดูจากสภาพจริง ข้อมูลปัจจุบัน และผลการประเมินก็จะออกมาแค่ 2 ระดับนะคะ คือเป็นไปตามมาตรฐาน ถ้าทำได้ดีมีหลักฐานชัดเจน หรืออยู่ระหว่างการพัฒนา ถ้ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ ไม่ได้มีเกรดซับซ้อน
โอ้ การที่บอกว่าไม่ต้องเตรียมเอกสารใหม่เพื่อรอรับการประเมินนี่ ผมว่าช่วยลดภาระให้คุณครูให้สถานศึกษาได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเน้นดูการทำงานจริงมากกว่า
แล้วกระบวนการประเมินโดยรวม พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง
ได้ค่ะ กระบวนการก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เริ่มจากสมสแจ้งสถานศึกษาว่าจะเข้าไปประเมิน แล้วก็ขอข้อมูล SAR มาศึกษาก่อน จากนั้นผู้ประเมินก็จะลงพื้นที่ตามนัดหมาย พอลงพื้นที่ก็จะมีการสังเกต สัมภาษณ์ทั้งผู้บริหาร ครู เด็ก ผู้ปกครองหรือคนในชุมชนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตรวจดูร่องรอยหลักฐานต่างๆ ประกอบกันไป เสร็จแล้วก็จะมีการให้ข้อมูลสะท้อนกลับเบื้องต้นกับทางสถานศึกษาในวันสุดท้ายที่ตรวจเยี่ยม ก่อนที่ทางสมศจะไปสรุปผลประเมินอย่างเป็นทางการ แล้วก็รายงานผลต่อสาธารณะต่อไปค่ะ
ครับผม ฟังดูเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนดีนะครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญคือการดูการปฏิบัติงานจริงเพื่อยืนยันข้อมูลนะคะ
สรุปแล้วนะครับ พอจะเห็นภาพรวมว่า การประเมินคุณภาพภายนอกของสมศสำหรับเด็กปฐมวัยเนี่ย ก็เหมือนเป็นกระจกสะท้อนคุณภาพ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับการประเมินภายในที่สถานศึกษาทำอยู่แล้ว โดยใช้มาตรฐาน 3 ด้านหลักๆ เป็นกรอบในการมอง เพื่อเป้าหมายสุดท้าย ก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กเล็กอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายคือการสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของสังคมเราค่ะ
ครับผม ฟังมาทั้งหมดนี้ก็น่าสนใจนะครับ เมื่อเราพิจารณาถึงกรอบมาตรฐาน แล้วก็กระบวนการต่างๆ ที่ดูจะมีโครงสร้างค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ ก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า เราจะสร้างสมดุลกันได้อย่างไร ระหว่างการที่ต้องรักษามาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นี้ กับการเปิดพื้นที่ให้คุณครู ให้สถานศึกษา เขามีความคิดสร้างสรรค์ มีความยืดหยุ่นในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่อาจจะหลากหลาย แตกต่างกันไปตามบริบท ซึ่งไอ้ความยืดหยุ่นและความสร้างสรรค์พวกนี้ มันก็จำเป็นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับสำหรับการดูแลและพัฒนาศักยภาพของเด็กเล็กแต่ละคนให้เต็มที่จริง ๆ